ครับ สวัสดีครับผม ผมนายประกรณ์บริบูรณ์ทรัพย์นะครับผมอ่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Paint เบื้องต้นกันนะครับอ่ะเรามารู้จักกันเลยแล้วกันว่าโปรแกรม Paint คือโปรแกรมอะไร โปรแกรม Paint นะครับผมเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่มีมากับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับผมเป็นโปรแกรมวาดภาพ สามารถนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาได้เป็นอย่างดี เพราะมีสีสันสวยงาม ทั้งยังสามารถสร้างทักษะการใช้เมาส์และคีย์บอร์ด และยังพิมพ์ผลงานออกมาทางเครื่องพิมพ์ได้อีกด้วยนะครับผม จริงๆโปรแกรม Paint นะครับผมเป็นโปรแกรมที่โปรแกรมฟรีนะครับผมติดมากับ Windows ถ้าเกิดว่าอาจารย์ผู้สอนท่านใดเนี่ยที่สอนในระดับชั้นประถมศึกษาเนี่ยต้องการพัฒนาการใช้เมาส์หรือว่าต้องการเอาวิชาคอมพิวเตอร์ไปผนวกกับวิชาศิลปะเนี่ยโปรแกรมนี้สามารถตอบสนองโจทย์ผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันว่าเอ่อขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม Paint เนี่ยใน Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด ต่างกันยังไงนะครับผมสำหรับในส่วนของ Windows เอ็กซ์ พี และ Windows เจ็ด นะครับผมมีลักษณะการเข้าใช้งานเหมือนกันก็คือ ให้ทำการคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start นะครับผมเลือก All โปรแกรมนะครับผมเลือก Accessory นะครับผมแล้วก็เลือกโปรแกรม Paint แล้วเสร็จแล้วระบบจะทำการเข้าสู่โปรแกรม Paint ให้ทันทีนะครับผมซึ่งจะเป็นไปตามรูปด้านล่างที่อยู่ในสไลด์นะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของ Windows แปด นะครับผมใน Windows แปด นะครับให้ทำการกดปุ่ม Windows นะครับผมบนแป้นพิมพ์ก่อนนะครับระบบจะทำการพาผู้ใช้เนี่ยเข้ามาสู่หน้าเมนูหลัก แล้วก็ให้ผู้ใช้สังเกตด้านล่างนะครับผมด้านล่างจะมีปุ่มลูกศรเลื่อนลงให้ทำการคลิกไปที่ปุ่มนั้นทันทีนะครับผมเมื่อคลิกแล้วให้คุณผู้ใช้เนี่ยเลื่อนหน้าจอไปทางขวาเรื่อยๆเลื่อนไปให้สุดเลย โปรแกรม Paint จะอยู่เกือบๆสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราเจอไอคอน Paint แล้วเนี่ยให้ทำการกดคลิกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้นะครับผมโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาให้ท่านสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นอะไรที่มันง่ายง่ายดายมากเลยนะครับผม ครับผมสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมเมนูการใช้งานนะครับ โปรแกรม Paint จะมีเมนูการใช้งานทั้งหมดประมาณ หก เมนูใหญ่นะครับผมเริ่มจาก Clipboard เลยแล้วกัน Clipboard นะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับใช้ในการคัดลอกไฟล์ภาพต่างๆนะครับผมคือ Copy ไฟล์ภาพเพจภาพมาลงหรือว่าแคปหน้าจออะไรเงี้ยสามารถเอาภาพมาลงในในนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างทำให้ดูในตอนขั้นต่อไปนะครับผม ส่วนแท็บต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ Image นะครับผม Image ก็คือเป็นกลุ่มเครื่องมือที่ไว้สำหรับปรับขนาดหรือรูปแบบของหน้ากระดาษของงานของเราเอง เช่นการตั้งค่าหน้ากระดาษการเลือกในส่วนที่ต้องการหรือการหมุนเป็นต้นนะครับผม ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้ก็จะตอบสนองผู้ใช้งานเป็นอย่างดีนะครับผม ต่อไปนะครับผมในกลุ่มเครื่องมือของ Tool นะครับผม Tool เป็นเครื่องมือที่ไว้ใช้สำหรับในการเขียนภาพทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นดินสอ กล่องข้อความ การเทสี เทียบสียางลบ ขยายรูปภาพ เลือกหัวดินสอหรือแปรงเป็นต้นนะครับผม พูดง่ายๆคือในส่วนของ Tool นะครับผมจะเป็นอะไรที่ เกี่ยวกับการวาดการสร้างงานนะครับผม ถ้าเกิดต้องการอุปกรณ์ชนิดไหนเอาไปสร้างในเอกสารของคุณนะครับ สามารถเลือกในกลุ่มเครื่องมือนี้ได้เลยนะครับผม ต่อไปในขั้นต่อไปก็คือ Shape Shape นี่จะเป็นกลุ่มเครื่องมือที่ไว้ใช้สำหรับในการ เอ่อสร้างรูปร่างต่างๆนะครับผม ซึ่งโปรแกรมเนี่ยได้มีสำเร็จมาเอาไว้ให้อยู่แล้วด้วย ก็คือเช่นรูปสี่เหลี่ยมรูปดาวเป็นต้น ซึ่งสามารถจะปรับเปลี่ยนสีสันและสีวัตถุเหล่านั้นได้ด้วย ก็คือว่าบางทีเราต้องการวาดวงกลมเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือปกติวาดเนี่ยอาจจะมืออาจจะไม่นิ่ง อาจจะวาดได้ไม่เป็นวงกลม ถ้าเกิดมีตัว Shape เนี่ยจะสามารถทำให้คุณผู้ใช้งานสามารถวาดได้ง่ายขึ้น ต่อไปนะครับผมในกลุ่มของเมนูไซส์นะครับผมไซส์คือเป็นเครื่องมือไว้สำหรับในการปรับขนาดของหัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เรากำลังใช้งานอยู่ ให้เล็กใหญ่ตามความต้องการของเราก็คือ สมมติเราใช้เครื่องมือดินสออยู่เนี้ย เราต้องการให้เส้นดินสอมันหนาเนี่ยปรับตรงนี้ได้เลย หรือต้องการให้ยางลบใหญ่ขึ้นก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม ครับต่อไปในกลุ่มเครื่องมือของ Color นะครับผม Color นี่คือจะเป็นเครื่องมือที่ไว้ใช้สำหรับในการ ปรับเปลี่ยนสีต่างๆ ก็คือตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสีดินสอหรือเป็นสีจากวัตถุสำเร็จรูปนะครับผม คุณสามารถเปลี่ยนได้ทั้งเส้นขอบหรือว่าสีด้านในนะครับผมก็คือสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยครับผมถ้าเกิดว่าสีที่เขามีมาให้จากด้านบนเนี่ยไม่พอ สามารถกดปุ่ม Edit Color เข้าไปเลือกสีตามที่ต้องการได้หมดเลยนะครับผมก็คือ เป็นเมนูที่ค่อนข้างจะง่ายและไม่ซับซ้อนมากเหมาะสำหรับเด็กประถมจริงๆนะครับผม ครับผมต่อไปในขั้นตอนต่อไปนะครับผมเป็นขั้นตอนการบันทึกไฟล์นะครับในโปรแกรม Paint นะครับ ขั้นตอนการบันทึกไฟล์นี่กดง่ายๆเลย อันดับแรกคือให้เลือกตรงเมนูบาร์ด้านบนนะครับผมเลือกกดเมนูไฟล์ และท่านก็จะเจอหน้าต่างตามในสไลด์นะครับผมเสร็จแล้วให้เลือกปุ่ม Save เลือกคำสั่ง Save ปุ๊บระบบก็จะพามาหน้าใหม่ ในหน้านี้นะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เลือกตำแหน่งเก็บไฟล์ก่อนว่าคุณผู้ใช้ต้องการเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับผม ต่อไปในขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการตั้งชื่อไฟล์และชนิดของไฟล์นะครับ ในที่นี้ file name ได้ตั้งเป็น untitled อยู่นะครับผมส่วนใน type ของไฟล์หรือชนิดของไฟล์นะครับผมได้ตั้งเป็น พี เอ็น จี จริงๆ แล้วโปรแกรมนี้สามารถตั้งได้หลายชนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี เอ็น จี บี เอ็ม พี หรือว่าเป็น JPEG ก็ตามนะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วเมื่อคุณผู้ใช้ ใช้เสร็จแล้วเออตั้งตั้งชื่อเสร็จแล้วก็คือให้กดปุ่ม save ได้ทันทีนะครับผมเมื่อกดปุ่ม save ปุ๊บไฟล์ก็คือจะเก็บเรียบร้อยทันทีนะครับผม ครับผมต่อไปเรามาเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูว่าโปรแกรมมันสามารถใช้งานอะไรได้บ้างใช้งานยังไงนะครับผมเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Paint ไปแล้วนะครับผมว่าเป็นโปรแกรมอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับผมมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับผมทีนี้เรามาลงมือปฏิบัติจริงกันเลยดีกว่าว่าโปรแกรม Paint สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกผมจะขอสาธิตเกี่ยวกับการ capture หน้าจอหรือจับภาพหน้าจอก่อนละกันนะครับผมว่าสามารถทำได้อย่างไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอเป็นการสาธิตในการจับภาพหน้าจอของเมนูหลักของ Windows ละกันนะครับผมในที่นี้ผมใช้ Windows แปดนะครับผมให้ทำการกดปุ่ม Windows ที่แป้นพิมพ์นะครับ อ่าทีนี้ปุ๊บระบบก็จะทำการเปิดไปที่หน้า Windows ให้แล้วครับเสร็จแล้วให้ทำการกดปุ่ม Print Screen หนึ่งครั้งนะครับผมที่แป้นพิมพ์เมื่อเรากดแล้วปุ๊บระบบก็จะทำการจับภาพหน้าจอเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปง่ายๆเลยครับผมกลับไปที่โปรแกรม Paint เหมือนเดิม แล้วไปที่เมนู Clipboard นะครับผมเลือก Paste ปุ๊บอ่าภาพก็จะโชว์ขึ้นมาทันทีเลย เหมือนภาพหน้าจอที่เรา capture มาเมื่อกี้นะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บก่อนที่เราจะเอาไฟล์นี้ไปใช้งานได้เราต้องทำการบันทึกไฟล์ก่อนนั่นเองนะครับผมในที่นี้ให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับผม ให้ไปที่ปุ่ม Save นะครับผมทีนี้ระบบก็จะเปิดหน้าต่างหน้าต่างขึ้นมาให้นะครับผมทีนี้ให้เลือกตั้งค่าว่าจะเก็บภาพไว้ที่ไหนในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่ Desktop แล้วกันนะครับผม file name ขอตั้งเป็นอ่ะเป็นคำว่าเมนูแล้วกันนะครับผมอ่ะ ชนิดของไฟล์นะครับผมจะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับผมในที่นี้ขอตั้งเป็น JPEG แล้วกันซึ่งเป็นไฟล์มาตรฐานรูปภาพหลังจากนั้นให้กด Save นะครับผม อ่ะทีนี้ลองสังเกตด้านบนนะครับผม เมนูชื่อชื่อของไฟล์นะครับผมก็จะเป็นชื่อเมนูและทีนี้เราลองไปดูแล้วกันว่าไฟล์ของเราเก็บเรียบร้อยหรือยังโดยการพับหน้าจอลงมาปุ๊บเอาพับมาให้หมดก่อนปึ๊บอ่ะนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นหน้าจอและอ่ะว่านี่ไงครับ ไฟล์รูปภาพของเราอ่ะเห็นไหมก็คือเป็นไฟล์โปรแกรม Paint นั่นเองก็คือเป็นไฟล์ภาพเมื่อกี้ที่มาจากโปรแกรม Paint ก็คือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ในการ capture หน้าจอนะครับผม ครับผมในขั้นตอนนี้นะครับผมจะขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับการสร้างงานง่ายๆสักชิ้นงานหนึ่งนะครับผมโอเคเริ่มแรกนะครับให้เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมานะครับผมดังหน้าจอตัวอย่างนี้ครับผมถ้าโปรแกรม Paint สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เลือกไปที่กลุ่มเมนู Image นะครับผมเลือก Resize นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเมนูการตั้งค่าหน้ากระดาษอย่างง่ายๆก่อนนะครับผมตรง by นะครับให้เลือกเป็นลักษณะของพิกเซลนะครับผมตรง Maintain Aspect Ratio นะครับผมให้ติ๊กออกนะครับผมเพื่อ เพื่อจะให้เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้อย่างอิสระนะครับผมโอเค อันดับแรกผมขอตั้งความกว้างเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับผมสูง เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับพอเมื่อกดโอเคปุ๊บเห็นไหมครับหน้ากระดาษก็จะมีความกว้างขึ้นดังตัวอย่างในหน้าจอนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับตัวการ์ตูนผมง่ายๆนะครับผมขอสร้างโดยการใช้วงกลมสร้างกันนะครับผมเดี๋ยวลองวาดวงกลมขึ้นมาดูปุ๊บเห็นไหมครับจะสังเกตได้เลยว่าวงกลมเส้นเป็นสีดำพื้นหลังเป็นสีขาวนะครับผมในวงกลมซึ่งผมต้องการให้เป็นสีอื่นโอเคเราจะไม่เอาตัวนี้โอเค ผมต้องการเส้นขอบสีดำนั่นแหละแล้วผมต้องการข้างในเป็นสีอื่นก็คือกดตรง color ที่สองตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นสีแดงนะครับผมตรง fill ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็น solid color นะครับผมโอเคปุ๊บ ลองวาดปุ๊บโอเคสีจะมาแล้วนะครับผมโอเค ถ้าเกิดในการวาดวงกลมนะครับผมอาจจะมีการบิดเบี้ยวเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมวิธีการวาดวงกลมให้เป็นวงกลมตลอดเวลานะครับผมให้ไม่ไม่ไม่เป็นวงรีนะครับผมให้กด shift กด shift ค้างแล้วลองวาดวงกลมดูเห็นไหมครับวงกลมก็จะเป็นวงกลมแล้วนะครับผมโอเคในที่นี้ผมต้องการวงกลมสองวงในการสร้างตัวการ์ตูนง่ายๆโอเคปุ๊บ โอเคเราจะได้สองวงมาแล้วนะครับผมผมต้องการอีกวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าโอเควาดอีกวงหนึ่งปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวลองเอามาทับดูนะครับเอจะสังเกตได้เลยว่าอ่ะเราตอนนี้เราได้ ได้หูสองอันได้ได้หน้านะครับผม ก็คือได้โครงหน้าของตัวการ์ตูนแล้วต่อไปตัวการ์ตูนก็ต้องมีตาใช่ไหมครับผมผมต้องการวาดตาแต่ทีนี้ในตาผมต้องการเป็นตาสีขาวนั่นก็คือเปลี่ยนตรง color ตรงเนี้ยโอเคเปลี่ยนเป็นสีขาวโอเคครับ วาดตาดู เห็นไหมครับดวงที่หนึ่ง ตาอีกดวงหนึ่งเห็นไหมครับได้ตาสองดวงแล้ว อ่ะต่อไปจะวาดปากนะครับผมปากนี่ผมไม่ต้องการให้เป็นวงกลมต้องการให้มันเป็นวงรีนิดๆก็คืออ่ะเอา shift ออกไม่ต้องกดปุ่ม shift แล้วลองวาดวงกลมเห็นไหมครับผมก็จะกลายเป็นวงรีแหละ แล้วก็จะได้ปากแล้ว เห็นไหมครับทีนี้องค์ประกอบหน้าหลักๆก็ได้แล้วครับผมก็ได้หูแล้วได้ตาแล้วได้ปากแล้วครับผมก็คือง่ายๆแล้วก็คือ ก็คือโปรแกรมนี้สามารถวาดการ์ตูนได้ง่ายเห็นไหมครับก็คือว่าเหมาะสมกับเด็กเล็กๆมากเลยในที่นี้ตัวการ์ตูนเราเสร็จแล้วอ่ะ ผมยังไม่มีชื่อให้มันเลยต้องการตั้งชื่อให้มันอะไรเงี้ยอ่ะอาจจะเป็นการเขียนข้อความเพิ่มเติมใต้ภาพอะไรเงี้ยครับผมโดยการไปเลือกคำสั่ง text ตรงสัญลักษณ์ตรง A นะครับผมลองคลิกดูนะครับผมปุ๊บเราจะเจอ cursor กระพริบขึ้น ผมต้องการตั้งเป็นชื่อว่าชื่อแมนแมนแล้วกันนะ ตัวการ์ตูนตัวนี้ชื่อแมนแมนเห็นไหมครับสามารถปรับฟอนต์ปรับขนาดตรงนี้ได้หมดเลยว่าต้องการอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับผม อ่าหลังเสร็จแล้วปุ๊บตั้งชื่อเสร็จแล้วปุ๊บโอเคทีนี้ผมต้องการที่จะ ขยับมันก็คือ select ไปคุมมันนะครับผม แล้วก็ขยับมันเห็นไหมครับชื่อก็อยู่ตรงกลางพอดีแหละเท่านี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมในการวาดตัวการ์ตูนตัวหนึ่งอ่าแต่ถ้าสมมุติอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะผมรู้สึกแบบเอออยากเปลี่ยนสีตัวการ์ตูนบ้างอยากเปลี่ยนหัวบ้างจะเปลี่ยนได้ไหมสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมโดยการใช้คำสั่งนี้ครับผม fill ก็คือเอาสีไปเทคือถังสีเทเลยเดี๋ยวลองสังเกตดูดีๆนะครับผมตอนนี้ color หนึ่งเป็นสีดำใช่ไหมครับเราเปลี่ยน color หนึ่งเป็นสีชมพูนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนสีเป็นสีตรงการเทสีเนี่ยให้เปลี่ยนที่ color หนึ่งเพราะ color สองคือจะไม่มีผลเกี่ยวกับการเทสีนะครับเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมได้แล้วสมมติต้องการเป็นสีแดงเหมือนเดิมแดงแล้วต้องการเป็นสีครีมเห็นไหมครับต้องการเป็นสีสีนี้อ่ะปุ๊บสมมุติถ้าสีตรงนี้ที่มีให้เนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานสามารถกดที่ปุ่ม edit color ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับไปดูได้เลยว่ามีสีอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมต้องการสีเนี้ยสีแปลกๆกดโอเคปุ๊บสีใหม่ก็อยู่ตรงนี้สามารถนำมาใช้งานได้เลยเห็นไหมครับซึ่งค่อนข้างที่จะง่ายดายมากๆเลยทีเดียว อ่ะสมมุติผมต้องการเนี่ยตอนนี้ได้หน้าได้แล้วอ่ะผมต้องการจะวาดหนวดเพิ่มอย่างเงี้ยอ่ะวาดง่ายๆเลยใช้ดินสอวาดก็ได้เนี่ยอ่ะผมต้องการเส้นเป็นสีขาว ตอนนี้ดินสอน่าจะเป็นสีขาวอยู่แล้ว เอ้ยออกไหมครับผมโอเคให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนตรง color ตัวนี้เป็นสีขาวเลยนะครับผมโอเคครับ โอเควาดเส้น เห็นไหมครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะได้หน่วยง่ายๆมาแล้วคืออย่าคิดถึงความสวยงามนะครับผมวันนี้จะอธิบายให้ดูว่ามันใช้งานอย่างไรนะครับผมสมมติต้องการดูงานอย่างละเอียดก็สามารถใช้ฟังก์ชันซูมได้ซูมเข้าไปเห็นไหมครับเนี่ยเอาซูมได้นะครับวิธีซูมคือคลิกซ้ายเอาซูมคลิกขวานะครับผม แค่เพียงเท่านี้งานของคุณก็เสร็จแล้วครับผมก็คือเห็นงานภาพรวมแล้วอะไรอย่างนี้ครับผม นี่ก็คือการอธิบายง่ายๆในการสร้างชิ้นงานง่ายด้วยโปรแกรม Paint นะครับจริงๆโปรแกรม Paint สามารถสร้างงานได้มากกว่านี้แต่เนื่องจากเวลาจำกัดในสื่อตัวนี้ก็ขออนุญาตอธิบายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ต่อไปจะขอเป็นอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการเซฟไฟล์ปกติก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือกดเซฟ ปุ๊บ กดเซฟก็เหมือนเดิมก็คือตั้งหน้าจอว่าจะตั้งไว้ที่ไหนผมตั้งที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับผมชื่อไฟล์ชื่อว่าแมนแมนเดิมอ่ะปุ๊บ ขนาดเออตรง type ชนิดของไฟล์ก็เลยเป็น JPEG แล้วกันครับผมกดเซฟปุ๊บเอาในที่นี้เมื่อกี้ผมมีไฟล์ซ้ำอยู่ก็กด yes save ไปเลยอ่ะแปลว่าสำเร็จแล้วครับผมในการเซฟไฟล์เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันอยู่ไหมเอ่ย อ่ะเห็นไหมครับภาพตัวการ์ตูนแมนแมนผมมาแล้วอ่ะก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนการสร้างไฟล์งานด้วยโปรแกรม Paint นะครับผมก็คือ คือคือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอย่างไรอื่นได้อีกมากมายนะครับผมในที่นี้ก็ขอยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าวีดีทัศน์ตัวนี้มีความบกพร่องอย่างไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ